ไหมนี่
มียามติดตัวมา
เอาเอาสิมาเฮ็ดหยัง
อ่าแค่นี้แหละกำลังเบิ่งแต่เขาขึ้นบ่ได้เฮ็ดบาปเขาเฮงเนาะอาจเต็มกองเต็มกองเลยอะ
ดัก อู้เอเย็นมากเลย
ร้อนไหมคะ
Isuzu FRR สองหนึ่งศูนย์นี่เห็นไหม เวลาเขาถ่ายปุ๊บเขาก็ปีนกล้อง
ปีนกล้อง
แมน
แสดงสิปะ
อุ๊ยทั้งอยากถ่ายรูปให้เขาหน่อยวะมาก็ดีไม่ต้องนั่น
เฮ้ย
หนูยังอยากได้ลูกกับพี่เอียวอยู่ได้สิส่งไปอวด FC พี่เอียว
เดี๋ยวห่วยคือเป็นเท่าวะหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งสองโอเค
บออีกลุมนึง อยากหัว
เอาเอาไปใกล้ ๆ ดิ
ก็ซ้ำนี่ล่ะ
หนึ่งสองโคตรน่ารักเลยอ่ะ
ถ่ายยังไงก็ได้อย่าให้เขาหน้าบานก็พอ
ถ่ายได้ก็ได้อย่างอ้วนพี่ต้าว่ามันถ่ายแบบใดวะ
เออ ถ้าจะได้ให้ให้หนุงามที่สุด
ในรูปคู่เมื่อกี้ได้ยังของเขาอะคู่กับน้องอะ
ก็ได้ตอนหน้ารถเลย
เออ ส่งให้น้องด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวน้องจะได้ส่งไปอวด F F C อุ้ยใส่
จะได้
เอาเฮ็ดจั่งใดคือได้มาขับรถหยังหนูถามจากความรู้สึก
เกือบอยู่บ้านรับเหมาถมทีค่ะไม่มีไผเฮ็ดอะ
แต่ก่อนเฮ็ดงานหยังเจนักเฮ็ดงานหยัง
น้ำทำเอาแรกๆเลย
ประวัติประวัติ
แต่ประวัติมา
อ่าในประวัตินะมามาฟังประวัติ
เริ่มต้นเรียนจบมากับไปเป็น
เรียน
QC
เรียนจบหยังมาคะ
จบแค่มสามค่ะเกเรเรียนบ่จบ
มสาม
ไปเรียนฮอนมหาก็ออก เออ ออกเรียนนำผู้บ่าว <laughs> เอาตรงๆบอกก็ไปเฮ็ดงานไอ้โรงงานเก่านะโรงงานไก่สดนะคะไปเป็น QC QC ก็เฮ็ดได้เดือนกว่าก็ไปเฮ็ดงาน
พระสวยเนาะ
ก็ไปเฮ็ดงานเซเว่น
เซเว่น
ไปเฮ็ดงานเซเว่นก็ได้ประมาณเดือนกว่า อ่าก็เลยแบบเออมันเฮ็ดอยู่ไสมันก็บ่ทนน่ะ มันเหมือนแบบ คนบ่เคยเฮ็ดเนาะแต่ว่าเขาแบบเหมือนแม่ก็ตามใจแหน่อิหยังประมาณนี้นะบัดทีนี้หลังจากนั้นมาอ่าก็มาอยู่บ้านอยู่บ้านสักพักหนึ่งก็ไปไปอยู่พัทยา
พูดเก่งนะ
ไปอยู่พัทยาก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปเป็นเด็กเสิร์ฟบัดทีนี้มันกินเหล้าหลายเริ่มจะแบบชินกับการกินเหล้าโอ้กินเหล้าเก่งแล้วอิหยังซี้นะคะก็เลยชวนหมู่ไปเป็น PR
PR
ไปเป็น PR แล้วก็
พี่อาร์นี่เป็นมันยังไง
เด็กนั่ง drink ไง ถ้าเป็นถ้าเป็นแถวบ้านเราก็สาวคาราโอเกะแหละเอาง่ายๆแม่นค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่า PR มันก็จะคือเราเฮ็ดตามร้านเหล้าใหญ่ๆในเมือง เราไม่ได้ทำตามบ้านนอก คือเรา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 เน้นการชงเหล้า entertain ซื่อๆบ่ได้มีการขายบ่ได้มีการหยัง
ได้ทิปหลาย ลวนลาม
แม่นค่ะบ่มีว่าออกแขกเพราะว่าเราเหมือน แค่แค่ส่งเราซื่อไผจะไปบ่ไปน่ะมันมันส่วนเรื่องของเขานะค่ะบัดทีนี้นางก็ไปนำต่างจังหวัดต่างจังหวัดภาคใต้อิหยังไปมาหมดแล้ว ไปฮอดเมืองนอกเมืองนอกก็ไป ก็ไปแต่ว่า
เมืองนอกไปประเทศอะไร
สิงคโปร์ เกาหลี ไต้หวัน อ่า
เออทำตาสองชั้นอย่างนี้ก็สวยว่ะ
มัลดีฟ
ก็ดี
มัลดีฟส์แล้วก็อินโดนีเซียค่ะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดงาน
อันนี้ กิจการของแม่นี่เฮ็ดมาจักปีละ
ต้องพาเจ๊จ๋าไปทำแล้ว
หกปีค่ะ
หกปี
หกปี แม่นเอ่อแรกๆก็เหมือนช่วงที่น้ำมาขับมันคือคนขับเขาบ่มา คนขับเขาบ่มาก็ขับแทนเขามื้อใดที่เขาบ่มาก็ขับเล่นขับหัวว่าเราขับบ่เก่งซี้นะพี่จับ
แล้วคิดยังไงถึงออกรถคันนี้มา FRR สองหนึ่งศูนย์
หนูหนูเคยขับ Rocky Rocky แบบนี้บ่มันเก่าไงมันเมื่อย
อืม
เมื่อยเพราะ
ขับยากมันเมื่อย
เพราะเราคิดว่าเราจะมาเฮ็ด
อันนี้แม่ออกให้เลยใช่ไหม
แม่ออกให้ออกให้ เพราะว่าเหมือนแม่เฮ็ดอยู่คนเดียวเนี่ย เนี่ย
แล้วแล้วพ่อล่ะ
พ่อกับแม่แยกทางกันค่ะเพิ่งแยกได้สี่ห้าเดือน
อ๋ออันนี้ก็ขอโทษเราไม่รู้เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเพราะเพราะว่า
น่ะเพราะว่าผมไม่รู้ไง
แม่เราแต่กี้เราก็บ่อันนี้มัน
อันนี้คืออยู่กับแม่สองคน
อยู่กับแม่สองคน
อืม
และมีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้องสามคน
สามคน
เอื้อยเพิ่นไปแต่งงานแล้วน้องเพิ่งอายุสิบห้าก็
ไปเรียนอยู่ใช่ไหม
เรียนอยู่ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ก็เรียนเพราะมื้อเช้านี้ก็เพิ่นนั่นล่ะขับรถมานี่ตอนนี้เพิ่นไปซ้อมดนตรี เพราะว่าน้องเพิ่น
เอ้า เล่นดนตรีด้วย
น้องเป็น
เป็นทุกอย่างเป่าแคนดีดพิณทุก
ผู้ชาย
ป๊า
อย่าง
ด
รถไหลรถไหลรถขึ้นบ่ได้
น้องน่ะมักเพิ่นมักดนตรี เพิ่นจะเก่งขับรถเพิ่นก็ขับเก่งขับแมคโครนี่ขับเก่งคือหยังเนี่ยขับรถดำเนี่ยขับเป็นตั้งแต่อายุสิบ
อืม แล้วตอนนี้น้องอยู่ไหน
น้องไปซ้อมดนตรีค่ะ ไปเล่นดนตรีไม่ได้ไปซ้อมหรอกไปไปเล่นจริงนี่แหละ ให้ให้กับงานอะไรของเขาไม่รู้ งานพวก
แล้วเวลาน้องเป่าแคนนี้พี่สาวเคยรำไหม
ก็มีลำหยอกกันบ้างอะค่ะ ส่วนมากจะเพิ่นดีดพิณเพิ่นจะเก่งพิณ
โอ้
เพิ่งไปเอาพิณมาจาก
จะมาตอนไหนนี่ อยากฟังเสียงพิณ
น่าจะค่ำๆ
โอ
พิณ
้
ไปสั่งมาจากอำนาจเรืออำนาจ พิณเป็นของอาจารย์น้อยพิณงาม ซึ่งเพิ่นดังแฮงพิณของเพิ่นจดลิขสิทธิ์พิณทุกอันจดลิขสิทธิ์จะไม่เหมือนใคร จะเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลย
เป็นของเพลินเลย
สิมีแมนค่ะ จะเป็นแบบเพิ่นสิเฮ็ดแกะลายมา สวยนะ สวยแบบสิบ่มีไผเหมือนอะ
อันนี้ประวัติของอา
อ่าใช่
น้องน้ำนะครับ
อืมบัดทีนี้มื้อล่าสุดก็ขี่หกล้อพู้นเดะไปเรืออำนาจ เพราะว่าบ่มีรถ รถรถที่ชนกันก็ซ่อมบ่แล้ว เวลาไปไสมาไสก็ต้องขี่รถหกล้อไป
อืม
ไปตลาดก็ต้องขี่หกล้อไป
ไอ้นี่ถ่ายคลิปเนี่ย ถามจริงๆเคยเปิดดูของตัวเองไหม
เคย
แล้วไปเปิดดูทำไมเขาไม่เปิดนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับ ต้องเอาอะไรนะเธอ
ทำไมอะ ไม่
เอา Gmail อื่นดู
ไม่ หนูดูหนู หนูบ่ได้เบิ่งเพื่อที่จะเอายอดวิว หนูเบิ่งความเจ้าของเว้าแบบใด
อืมไม่ได้ ไม่ได้ต้องต้องเอา
ต้องไม่ได้เลยเหรอ
ต้องเอา Gmail
แล้ว TikTok ลงบ่ได้เลย
อา
Gmail อื่นดู
ติดตามใครที่
อันนี้คือคือเราบอกเนาะ
อยากให้กำลังใจเจน้ำก็ไป
ค่ะ
เพราะว่าพี่
ติดตามได้ที่ไหน
โอเค
ทำมาก่อนไง
ใครที่อยากติดตามเจน้ำต้อง ไปติดตามได้ที่ไหน
ที่ช่อง YouTube น้องน้ำสายเอ็กกับ FR สายหวาน รอถ้าเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวบอกค่ะ เพราะว่า Facebook น้องน้ำฟาร์มนม ไม่ได้อาจจะ
จะเปลี่ยนชื่อ
จะเปลี่ยนมาเป็นน้องน้ำฟาร์มนมเหมือนกัน มันจะได้แบบช่องเดียวกันจะได้ตามง่ายๆใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยเนาะ
มันก็ตามง่าย
อืม ก็ดีนะ ก็ตามง่าย
ใช่ค่ะ
ฟาร์มนม ฟาร์มนม ฟาร์มนมทำไมถึงตั้งชื่อน้องน้ำฟาร์มนมครับ
หนูมี เมื่อก่อนหนูทำนมมา แล้วเพื่อนหนูเป็นกระเทย
เอาก็ว่าหนูมีนมน่ะหนูอยากตั้งซื้อเนี่ย
โอ
ตั้งยังมีปัญหาหยัง
้ยโอ
เพื่อนหนู้เป็นกระเทยนางบอกว่าอู้พี่เฮาคือมันเป็นกระเทยอะพี่มันจะมักสรรหาคำบอกที่มันแปลกๆอะนะเพิ่นเป็นกระเทยน่ะ
ย
เราก็แบบโอ๊ยสั่งยายหนามเว้ยยายหนามฟาร์มนม จากนั้นมาก็แบบอุ๊ยคิดได้เออว่ะฟาร์มนมก็ดีเด้บ่คือไผจากนั้นมาก็ตั้งมาเลยตั้งแต่อุ้ยหลายปีแล้วค่ะประมาณสี่ปีแล้วเพราะว่าเฮ็ดนมได้สี่ปีแล้วแม่นก็ก็บ่เคยเปลี่ยนชื่อเฟซบ่กัน
สี่ปี ทำนมได้สี่ปี กี่รอบทำนมกี่รอบ
รอบเดียว
รอบเดียวจบเลย
ไม่มีปัญหาก็จบเลย ถ้าอันไหนที่มีปัญหาก็คือต้องเฮ็ดซ้ำแต่ว่าคันบ่มีปัญหาก็คือจบไปเลย เหมือนจมูกน้ำเฮ็ดข้างเทื่อนึงน้ำถอดออกแล้ว ข้างมันโยก
อันนี้มาถ่ายไม่ถ่ายเรื่องรถนะ ถ่ายเรื่องแต่ศัลยกรรมอย่างเดียวเลย
อ่า
เจ๊น้ำ
แม่นมันเกิดอุ้ยเออ
คือ คนไม่ไม่อายเลยนะ
ไม่อาย
ทำไมบอกว่าอายกล้อง
ก็อาย อายเวลาพูดคนเดียวไง
นั่น
ถ้ามีอย่างนี้ก็ไม่อาย
อ๋อ ถ้ามีอย่างนี้คือไม่อาย
ถ้ามีคนพูดด้วยก็ไม่อาย ถ้าพูดคนเดียวอายไม่รู้ว่าเหมือนแบบเขาสิบอกอีหยังวะอีหยังมานี่นะพี่ เราจะพูดอะไรวะ คิดคำพูดไม่
มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆดิ
แต่หนูก็พยายามเบิร์นหนูคิดว่าอย่างเงี้ยหนูก็พูดคนเดียวหนูก็
ก็ใช่ไง
วันนี้ต้องพูดอะไรวะหนูก็พูดคนเดียว ก็มีเหมือนกัน
พูดง่ายๆคือเหมือนคนบ้าเอา
ใช่ค่ะหนูจะเฮ็ดพยายามเฮ็ดตรงให้บาทที่
อันนี้อย่างนี้นะ เนี่ยอย่างสมมติ เออ อย่างสมมติเราถ่ายสามคันนี้ใช่ไหม เราก็พูดเฮ้ย ไอ้คันนี้มันจะทำอะไรวะ
อ่า
เฮ้ย ไอ้รถคันนั้นจะทำอะไรวะ
อ่า
ดูลุงคนนั้นถอยเราก็จะ เหมือนเราพูดคนเดียวอ่ะ อันนี้คือการถ่ายคลิปนะ นั่นแหละ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลองดู
ก็นั่นแหละ
วันนู้นทำมีโอกาสก็คือสิได้พอกันอีกแล้วเฮาเหมือนพี่ตาวันนั้นเก็บเก็บมาถ้า
อายุเท่าไหร่
สามสิบ
ฮะ
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบจริง ๆ สาระ
อันนี้ อันนี้เป็นน้อง เจ๊จ๋าก็เป็นน้อง เจ๊จ๋ายี่สิบเจ็ด
ช่างเกียวเท่าไหร่
อันนี้ประมาณยี่สิบเก้าอ่ะ
เก้าอ๋อเกือบเท่าอุ้ยน้ำผู้เฒ่าสุดยอดเมียดอก
เอาให้ทาย
สามห้าไหม
เอ้ยทำไมถูกล่ะ
ถึงไหม
ถูก
อ่ามีเมียเด็กอ่ะ
มีเมียเด็กแอบแซบแอบแซบ
แบบเด็กอ่ะ แอบแซบหรือเปล่า
แอบแซบอะไร มีลูกตั้งลูกหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอไม่ได้แอบแซบเนาะไม่ได้ว่าแอบแซบกับเมียแอบแซบคนอื่นด้วย
อืม อ้าวไปแอบแซบกับใครเนอกบัดนี้
ล้อเล่นอุ้ยเอาไม่ได้แอบแซบหรอกมั้งมากับมาทำกันเนี่ย
ติดตามพี่นานยัง
หนูเหรอ น่าจะเดือนกว่าเนี่ย ตั้งแต่หนูเริ่มขับรถนี่แหละ เพราะว่าหนูมักเบิงอะไรรถนั่นนี่นะคะ แล้วหนูก็ไปเจอพี่ หนูก็ไปเจอพี่แล้วหนูก็เริ่มติดตามพี่มาเลย
เหรอ
จริงค่ะ เพราะว่า
แสดงว่า
ก็
ผมตรงนี้
ก็
พี่ทักเฟซมาก็รู้จักพี่เลยใช่ไหมว่าเป็นพี่
ก็รู้จักแล้ว รู้จักแล้ว ตัวจริง ตัวจริงหล่อในรูปบ่หล่อเลย
อู้
ตัวจริงหล่อตัวจริงหล่อ
มองใดวะ มองใดวะ
อู้
จริงตัวจริงหล่อกว่าในรูป
มองใดวะ
หนูก็ทักเพจไปแบบคือบ่อ่านวะหนูก็โทรไปเห็นบ่พี่คะพี่ก็บอกว่า
ไม่ผิด
add ไลน์ add ไลน์แต่ว่าหนูบ่ได้ add เพราะว่าพอดีอ่า
โทรไปทำอะไร
หนูจะไปสั่งแต่
อืม
บันพี่บอกว่า add ไลน์เลยค่ะเพจนั้นพี่บ่ได้ใส่แล้ว พี่ว่าจั่งซี้แต่พอดี หมอหนึ่งที่รู้จักกับหนูน่ะไอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปซื้อมาเพิ่นเลยบอกว่า ให้ให้ให้ลองของตัวนั้นก่อนนะเพราะว่าตัวนั้นมันสองปากคือกัน เพราะว่าลองตัวนั้นแต่หนูบอกว่าลองมันก่อนคันบ่ม่วนหนูก็จะสั่งพี่หนูจั่งซี้หนูก็เลยแต่หนูสั่งตัวนั้นมามันบ่ฮอด
อืม อืม สร้างยัง
ของสั่งแล้วของโตโตเกียวฮอนสีแดง
สีอะไร
สีแดงสองปากพันพันกว่าบาทพันพันสี่
ของก๊อฟ
ของก๊อฟ
คูต้าห้า
แต่หนูคิดว่าถ้ามันไม่ดังไม่ไม่ดีหนูจะใส่คันเก่าไงที่
เอลห้า
ถ้าดังไม่มวนใช่ไหม
คันที่ แมนค่ะ ถ้าดังบ่ม่วนหนูจะหนูจะใส่เอา
ลองถอยให้ติดหน่อยดิ
อันนี้เฮาแลเที่ยวจักบาทนี่
อืม
ราคา
งานเจ้าของค่ะ
อ๋อถมของเจ้าของ
ถมถมบาทแมน
ก็ที่ดินเขาเอามาถม
ใช่ค่ะ ถมให้หมดเลย เพราะบ่รู้ว่าจะเอาไว้เฮ็ดอิหยังเฮ็ดนาก็บ่พอสิได้กินดอกไร่เดียวหนึ่งถมไว้เฮ็ดแนวใหม่แล้วก็เพื่อเราบ่มีดินเราก็ตักหม้อนี้ไปขายก็ได้ เหมือนหินสต๊อกเนี่ยค่ะ
ฉลาด
สต๊อกไว้หลังบ้าน
ก็เหมือน เออ ให้เป็นทางเบี่ยงของหมู่บ้านอีกทางหนึ่ง
แม่นค่ะ ก็เป็นเพื่อที่จะเขาหลีกกันนำ
อันนี้ก็คนงานใช่ไหม
แม่นค่ะจ้างเพิ่นขับรถไถเราแต่ว่าจ้างเพิ่น
อื ม
อุ้ยฝีมือนั่นน่ะรถไถก็ขับคือกันเดี๋ยวให้เราขับก่อน
รถไถขับเป็นบ่ รถไถ
<laughs> ตอนนี้มันดันรถหลายก็ขับก็ค่ะยามมื้อแลงสิก็มาหาดันเล่นดันหยังเมื่อวานก็ดัน
อืม
อุ้ยแอร์ไม่เย็นเราดันดินงามๆเดะน่ะ เพราะว่าบ่รู้ค่ะเพิ่นก็อยู่นำหกปีแล้วเดะตั้งแต่เราเฮ็ดทีมงานมานี่เพิ่นก็มาอยู่นำแต่พู้นเลย แต่คนขับแมคโครมื้อนี้ลุงบ่สบาย
จ้างเขามื้อจักบาท
รถไถห้าร้อยค่ะ แมคโครหกร้อยเออก็ให้ โอต่างหาก
โอ้ต่างหาก
แม่น
นี่หยังสั่งเอียวกล่องเขางามติ
โบ ทำไมมันไม่มีตัวเลขเดินอ่ะ ฮะ
โอ้หามึงกูบ่ได้กดเบา
เฮ้ยตายแล้วนะอุ๊ยเราก็ยังงงอยู่ทำไมไม่มีตัวเลขเดิน
ถือไปตังโดนมา
ถามใหม่ก็ได้ อันคนขับรถไถจ้างมื้อจักบาทค่ะ
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อย
คนขับแมคโครหกร้อย
คนขับมันก็หกร้อยอ่ะตอนนี้คือถมที่เจ้าของเนาะ
แม่นค่ะของที่เจ้าของ
ดูอะคุณแม่ คุณแม่เป็น
แม่เจน้ำ
คุณแม่ เจ๊ใหญ่ตัวนี้ธนาคารเด้
คุณแม่
แม่นจริง
เนี่ย
สู้ชีวิตแบบ
อันคนงานเด้นี่ อันนี้คนงาน
คนงาน
สุดยอดเลยทั้งแม่ลูกเป็น
แม่คนขับ
เพิ่นเพิ่นเตะจ้างมื้อจักบาทน่ะแม่จ้างมื้อจักบาท
แล้วแต่จะขอค่ะส่วนมากบ่ได้ขอเงิน แต่ว่าเวลามีงานนอกนำจะไปรับจ็อบนำก็เก็บเงินเองเลย
อืม
แต่ได้เขารถมาเก็บได้หลายบาทแล้วดิ สองหมื่นแล้วนะ เดือนกว่า
โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากไปติดตาม อยากไปทักทายน้องในช่องนะครับ ก็ไปใต้คอมเมนต์นะครับโอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอเคครับ อย่าลืมนะครับ น้องน้ำสายเอกนะครับ สายเอกนี่จะจอดบ้านใช่ไหม
ไม่ค่ะหลีกทางเขา
อ๋อหลีกทางเขา
ก็อยากจะจอดอยู่หรอกแต่ว่า
จอดก่อนไหมล่ะ
เราถ่ายคลิปไงหนูเลยไม่จอด รถมันเยอะให้เขาวิ่ง
โอเคครับ สวัสดีครับ.